สงกรานต์งานปีประกวดเทพีสาวงามมากมาย
บ้านเหนือบ้านใต้ต่างสุขใจเชียร์กันเฮฮา
ตักบาตรทำบุญร่วมบังสกุลสืบสานนานมา
ส่งน้ำพระปล่อยนกปล่อยปลานำผ้าป่าละมาทอดในงาน
สงกรานต์ปีนี้ขอเชิญร่วมพิธีเททองหล่อพระพุทธเมตตาและทอดผ้าป่าสามัคคีลอยฟ้าเพื่อร่วมสมทบทุนสร้างศาลาทรงไทยที่ประดิษฐานพระพุทธเมตตาณวัดหนองแกประชาสรรค์ตำบลหนองปลาไหลอำเภอหนองปรือจังหวัดกาญจนบุรีในวันพฤหัสบดีที่ 16 เมษายน 2558 ตรงกับแรม 13 ค่ำเดือน 5 เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์เวลา 13 นาฬิกาถวายผ้าป่าลอยฟ้าเวลา 14 นาฬิกา 19 นาทีเริ่มพิธีเททองหล่อพระบุญใหญ่กุศลแรงในวันสงกรานต์ขอเชิญสาธุชนทุกท่านเข้าร่วมพิธีเททองหล่อพระพุทธเมตตาและทอดผ้าป่าสามัคคีลอยฟ้าณวัดหนองแกประชาสรรค์ตำบลหนองปลาไหลอำเภอหนองปรือจังหวัดกาญจนบุรีในวันพฤหัสบดีที่ 16 เมษายน 2558 ร่วมบุญจองทองแท่งหล่อพระพุทธเมตตาได้ที่เจ้าอาวาสพระอธิการขันทองสุภาจาโรโทรศัพท์ 081-279-3612 งานนี้บุญเหลือล้นกุศลมากมียิ่งใหญ่อย่างนี้โอกาสดีไม่ควรพลาด
ตักบาตรทำบุญร่วมบังสกุลสืบสานนานมา
ส่งน้ำพระปล่อยนกปล่อยปลานำผ้าป่าละมาทอดในงาน